สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายขบวนรถ ดีเซลราง รถด่วนขบวนที่ 76 หนองคายกรุงเทพนะครับ กำลังจะเข้าสถานีครับ เวลายืนก็ ถอยห่างออกจากเส้นขาวนะครับ รถดีเซลรางรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถดีเซลรางหลักนะครับที่มีใช้เยอะอีกรุ่นหนึ่งครับในไทยครับ ก็จะมี2รุ่นครับมี THN กับNKF นะครับ THN หมายเลขก็1101ถึง1140ครับ ส่วน NKF ก็1201ถึง
วนที่ตุลาขบวนที่ 76ออกจากสถานีอุดรธานี
1264ครับมี 64 คันครับ
รับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
จะเห็นว่ากระจกบานแรกเห็นมีเหมือนลูกกรงเหล็กดัดนะครับ อันนี้เอาไว้กัน ห่วงทางสะดวกครับเวลารับห่วงอาจจะฟาดกลับไปหรือกระเด็นเข้าไปตรงกระจกบานแรกนะครับสำหรับใครที่นั่งก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ในขบวนก็จะมี ATR นะครับเป็นรถแอร์ด้วยนะครับ พ่วงมาด้วยนะครับ คันนี้ครับจะเป็นรถแอร์นะครับ วันหน้าก็จะมารีวิวนะครับภายในแล้วก็ข้อแตกต่างของ เจ้าตัวขบวนรถสีแดงรุ่นนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้สวัสดีครับ